อาธิกาใช่ใช่ไหม
เออ
ใช่ <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
ฮัลโหลพี่เล็กนี่ปูนะ พี่เล็กมีคนจะคุยด้วยกับพี่เล็กนะ คุยเลย
สวัสดีครับพ่อเล็กครับ ผมชื่อเต้ยนะครับ ครับ <laughs> พอดีผมมาทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับพ่อเล็ก ครับ แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งเขาอายุ ยี่สิบสี่ ปี เขาร้องเรียนมาที่เพจของเต้ยนะครับ เขาอยู่ที่ อ่า ชัยนาทครับผมร้องเรียนมาว่าช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย คุณพ่อชื่อเล็กวิชาญเย็นสุขครับพ่อ
ไม่คุณคุณพ่อคุณพ่อเคยไปมีลูกสาวอยู่ที่จังหวัดชัยนาทไหมครับ
คุณ โอ้ ยคุณพ่อ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคุณพ่อจำได้ไหม
ชื่ออะไรชื่อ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 อ่ะเอ้ชื่อชื่อชื่ออธิกา
อาธิกาใช่ใช่ไหม
เออ
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาละสิครับ จากที่ความหวังเกือบมอดในการตามหาพ่อให้แอน เมื่อมาเจอคำตอบที่บอกใช่ ก็ไม่รอช้าที่จะต้องมุ่งหน้าไปเขตหนองจอก ไปเจอพ่อวิชาญครับ
คุณพ่อเล็กใช่ไหม สวัสดีครับ โอ้โห พ่อเดี๋ยวเชิญด้านนี้ก่อน เดี๋ยวเราคุยกันด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ มันมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมปล่อยให้เราลำบากทำไมทำไมไม่กลับมาดูแม่ทำไมไม่กลับมาดูเราเลยอะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า